สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ มาอัปเดตรายงานครับ ตอน 4-5 โมงแลงครับผม ตอน 4-5 โมงแลงพี่น้อง
รถบัสตี รถบัสตี รถบัส อันนี้17,000เนี่ย เบิ่งเป็นปาโก
ครับผมป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ
ปาโกลำเพลินเที่ยวในรถบัสแล้วกันรถสาวน้อย
ครับผม โอ้แฟนพันธุ์แท้ครับ เจอแฟนพันธุ์แท้แล้ว
ปาโก
ครับ ป๋าโก้ครับป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับผม อัปเดตเยอะ
รถบัสแล้วจอดอยู่ห่างมีรูปแล้วติด
แม่นครับ แฟนพันธุ์แท้เจอแฟนพันธุ์แท้ครับพี่น้อง
แต่หมอลำเต็ม
<laughs> คอมเมนต์ว่าล่ะเบิ่งนะ
ปันพี่ถ่ายรูปหน่อยจักหน่อยเนี่ย มาถ่ายรูปให้นางเอกปันปัน นี่นางเอกปันปันนะ ถ่ายรูปกับนางเอกก่อนถ่ายรูปเนี้ยเร็ว ปันปันคนสวยนางเอกคนสวย
ครับลูกคนสวย FC ครับ ถ่ายรูปกับปันปัน
งามหลายตัวเท่งามหลาย
ถอดแว่นได้บ่หืออยากเห็น
มาเข้าหน้าเวที
อัปเดตศาสตร์ครับ อัปเดตศาสตร์ อัปเดตศาสตร์พี่น้องศาสตร์ อัญญะคือเก่าครับ หอมยังอีกแล้วเนาะบัดนี้หิวข้าวบ่มันคือหอมแล้วบัดนี้ หอมทอดหยังเนาะ ขึ้นฉากแล้วพี่น้อง ขึ้นฉากเรียบร้อยแล้วตอนนี้ สาดเต็มพี่น้องหญ้าบ่เห็นแล้วพื้นดินบ่เห็นแล้วครับ มีแต่พื้นสาด หิวข้าวอีกแล้วบ่คือหอมทอดหยังเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้ย่างดินเลย
ถ้าบ่มีหมอลำมาลงก็บ่ได้ใช้หม้องนั้น อ๋อสิใส่ห้องต่อไปแบบคือทางคุณเนาะพี่น้อง
บ่ได้ย่างดินเลยพี่น้องสาดเต็มไปเบิดแล้ว
เป็นแบบว่า
สาดเต็มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดไว้สำหรับ
ให้ก็ปูกระเบื้องแล้วพี่น้องสาด หลากหลายสีครับ ผู้ใดมาซ่านี่รับรองว่าบ่มีที่ยืนครับงานนี้ครับ
บ่น่ามื้อเช้าแม่เพิ่นได้เอิ้น
ใครมาช้าไม่มีที่ยืนแน่งานนี้ครับ
หมอลำเพิ่นว่า
งานฟรีครับพี่น้องงานฟรี เอาเช็คสาดครับเช็คสาด อันนี้ ห้ามย้ายค่ะ ทิพย์โคกสง่านั่น โอ้ จองหลายพี่น้องจองหลายจองเยอะแยะ นั่งเฝ้าครับ นั่งเฝ้าสาดเจ้าของ บ่มีที่ว่างเลยพี่น้องตั้งแต่หน้าเวทีจนฮอด โอ้ย รัศมี100 เมตรนี่มีแต่หญ้าโอ้มันมีแต่สาดครับ สาดเต็มไปหมดแล้ว ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับผมป๋าโก้ครับพระอาจารย์
ไหน
ครับผม ติดตามคลิป
ติดตาม
โอ้ขอบพระคุณหลายๆพระอาจารย์
ไปหาพ่อไอ้ หลอดกับพ่อใหญ่ไอ้ยุทธมาว่า
โอ้ครับครับ
นะคุยไปว่าเราง่วง
โอ้อาจารย์อยู่วัดใด
อยู่วัดบ้านโนนคูน
โอ้วัดบ้านโนนคูนอยู่ชัยภูมินี่ครับ
แหมนอยู่ใกล้ๆ10 กิโล
โอ้10 กิโล <laughs> อยู่ตัวมื้อแลง
เที่ยวเล่นกันนะว่าฮะ
มื้อแลงอยู่ตัว
มาจะมาใหม่พุ่นละ
ครับผม ครับ
แต่ว่าคันมาค่ำอยู่เข้าไปนี่บ่คือ
ครับผม ครับครับแม่นอยู่ดอกครับ <laughs> ขอบพระคุณครับผมเรื่อยๆครับผม
อยู่สบายตัว รถจอดใส่รถอ่ะ
จอดนอกครับเขาในบ่ได้นอกกำแพงเหมือนกัน
โอ้ทางหลัง
แม่นครับข้างกำแพงครับ
อ่ะไปละ
ครับครับ <laughs> นั่งเฝ้าแม่นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าอยู่นี่ละ อืมครับ แม่แล้วนั่งเฝ้าศาสตร์ เจอพระอาจารย์เป็น FC ของป๋าโก้ครับผมดีใจบักคักครับที่มีคนทักเนาะพี่น้องเนาะ กำลังจะขึ้น ป้ายไฟครับสาวน้อยครับตอนนี้ดึงล้อกันไปแล้วครับพี่น้อง เอาล้อกันไปแล้วเอาล้อกันไปแล้วครับ สูงด้วยพี่น้องเอ้ยตึก5 ชั้นเด้อ ตึก5 ชั้นเลยแหละครับงานนี้ครับ แสงสีเสียง สาวน้อยเพชรบ้านแพง เสด็จแท้เมื่อแรง เพิ่นซ้อมแล้วหรือว่าป้ายไฟ ป้ายไฟข้างนี้บ่ติด น่าสิหลอดครับน่าจะเป็นกับหลอด ไฟมันช็อตลัดวงจร LED นี่ไหม้เร็วแท้ๆพี่น้องไฟ โอ้ยพาพี่น้องไปเบิ่งหลังเวทีแป๊บหนึ่งเด้อหมุนเด้อพี่น้องหมุนเด้อหมุนติ้วๆอีกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องหมุน <laughs> 360 องศา เอาอะไรบ่เนาะลูกๆกำลังลงล่าง ลูกๆกำลังลงล่างอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งขออนุญาต
สวัสดีกับสวัสดีกุลักทั้งสอบพูดเด้อ ทำไมอ่ะ ก็ได้ลอยเลย อีเตี้ยนี่ ตามกูไปเสียผลมาสั่น กูบอกหัวกูเสียทำไมกูจะเอา200กูเอา100เดียว
โอ้โอ้พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับพอได้อยู่ เต้นก็พอได้ครับพี่น้อง ครับพอได้อยู่เต้นก็ เต็มพอดีครับเต้น แต่ว่ารถพระยังบ่เข้าครับ รถตู้พระยังบ่เข้าครับ เอารถเครื่องทำไฟก็ยังบ่เห็นครับ มีปัญหาหยังน้อรถเครื่องทำไฟ รถเครื่องปั่นไฟยังไม่เจอ เต็นท์ลูกสาวโอ้นี่เด้เต็นท์ลูกสาวแม่นบ่ บ่แม่นครับเต็นท์ลูกสาวครับ เพิ่นกางสองเต็นท์นำกันครับ อ้อมแอมกับพี่ฝ้ายครับ มื้อแลง FC สิมาหาครับอาจารย์เนตตี้ อาจารย์นัตตี้ครับสิมาเล่นนำครับเราอยู่ชัยภูมิครับ เขาฮู้ได้เยอะ เขาป้องนี่ได้อยู่ครับรถทำไฟเครื่องทำไฟครับ อันนี้ เมื่อวานก็ยางมีปัญหายาง ครับบรรยากาศหลังเวทีครับ สถานการณ์หลังเวทีครับ ตอนนี้ ลงโตหมดแล้วครับลงโตครับเหลือแต่รถปั่นไฟกับรถตู้พระครับยังไม่เข้าด้านหลังครับ ลูกๆก็ตลูมขนของลงแล้วครับ เสียบขน ขยันขันแข็ง มีแต่คนแรงดีๆ นอนเต็มอิ่มก็มีแฮง ของมีขนนะลูก ระวังด้วย อ้อพี่น้องถ่ายไปถ่ายมา โอ้ 10 นาทีแล้วครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับทายเพื่อนครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ขอบคุณทุกการติดตามครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ